สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะคุยในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าการฝึกจิต ให้สงบนะฮะ ในรายละเอียดโดยประมาณเนี่ยจะมีอย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ การฝึกตัวเองฮะ ในการทำจิต ให้สงบเนี่ยนะฮะเพื่อนๆ ว่าเราอยากให้จิตเราสงบเนี่ยนะฮะ จะทำอย่างไรได้บ้างครับ เพราะจิตเนี่ยของเราเนี่ยมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาตลอดเลยฮะในวันทั้งวันเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย รู้สึกว่าจิตเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะฮะ แม้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยฮะใจ มันก็ออกไปนอกห้องคิดนู่นคิดนี่ คิดไปเรื่อยนะฮะเพื่อนๆ จะทำอย่างไรฮะ จะให้จิตเนี่ยของเราเนี่ยอยู่กับ ปัจจุบันฮะจะเอาจิตของเราเนี่ย ผูกไว้กับอะไรดีฮะเพื่อนๆ พระศาสดาของเราเนี่ยได้บอกไว้ว่า กายคตาสติฮะ เอาจิตของเราเนี่ยอยู่กับกายฮะ แล้วกายเนี่ยในส่วนไหนฮะ พระองค์บอกว่าในส่วนของลมหายใจฮะ พระองค์จึงเรียกว่า อานาปานสติสมาธินะฮะ เอาจิตเนี่ยของเราเนี่ยผูกไว้กับลมหายใจนะฮะ ลมหายใจเนี่ย พระองค์บอกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะฮะ การที่เราเอาจิตอยู่กับกายเนี่ย ก็เรียกว่าการอาศัยกายเนี่ยเป็นเสาเขื่อนเสาหลักนะฮะคืออานาปานสติฮะ พระองค์เนี่ย ทรงบอกว่าอานาปานสติเนี่ยอันบุคคลเจริญทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ นะฮะ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือ พระอรหันต์หรือพระอนาคามีเพื่อนๆจะได้เป็นอริยบุคคลนะฮะ และอานิสงส์อื่นๆเนี่ยก็จะตามมาอีกมากมายครับ ปรารถนาสิ่งใดเนี่ยก็จะสำเร็จหมดครับ อย่างที่ พวกเราต้องการเนี่ยไปแก้กรรมในที่ต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็หาวิธีแก้กรรมกัน ซึ่งจริงๆในวิธีต่างๆนั้นนะฮะไม่ได้ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้เลยและก็ไม่ได้ผลจริงนะฮะแต่วิธีที่ถูกต้องที่สุดนะฮะที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในการที่จะ เข้าไปถึงการดับไม่เหลือแห่งกรรมเนี่ยก็คือการเจริญมรรคมีองค์แปดฮะ อันนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งพระองค์บอกว่า อริยอัฏฐังคิกมรรคนี่เองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทา ที่ทำให้ดับไม่เหลือแห่งกรรมนะฮะ ซึ่งตัวมรรคแปดเนี่ยเพื่อนๆย่อเหลือหนึ่งเดียวก็คือ การเจริญอานาปานสติฮะ